สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาเดินตลาดนะครับ กลับบ้านแล้วพี่น้องครับ ออกจากบ้านบอดมากลับมากาฬสินธุ์แล้วนะครับ ตลาดกาฬสินธุ์ก็เลยแวะมาซื้อแนวไปฝากต้อนผู้เฒ่าครับ ของฝากจากผู้เฒ่าสิเป็นไปเอ่อสิเป็นหยังเป็นไปบ่ได้เอ่อสิเป็นหยังไปบ่ได้นะครับ นอกจากผู้กับหมากเท่านั้นแล้วบัดนี้ครับ นี่ขาประจำ
อันใดอ้าย
มากๆนะครับ
หมากแพงด้วยเดี๋ยวนี้
แน่ไม่ยังได้แพงยามนั้น
มันมันสิแพงขึ้นไปเรื่อยๆมันบ่แม่นยามมัน มันจะเป็นแรงแล้วบัดนี้
อ๋อ แพงก็สร้างขาประจำก็เอาละเท่าใด
สี่หน่วยยี่สิบบาทจ้ะ
ห้าหน่วยได้บ่ครับ
ได้ค่ะ
คือต่อง่ายแท้
เอาดีว่าสัน
<laughs> หกได้บ่ซั่นบัดนี้
<laughs> ได้หา
ได้ห้า
นี่หน่วยใหญ่ๆก็ยัง
โอเคครับแถมให้ผมนำเด้อ
เอาเท่าไหร่
เอาอ่าเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นสามพูด
จ้ะ
ครับพูดละพูดละห้าสิบบาทบ่ครับห้าสิบบาทได้จักหน่วยครับเอาพูดละสามก็ได้เอ้ยพูดละร้อยก็ได้ครับ
ห้าห้ายี่สิบห้า
ห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้าหน่วย
เอาแตะหมากบ่
เอาสามสิบหน่วยได้บ่ฮึแถมให้ผมแหม
เดี๋ยวสิเติมหน่วยลนให้เนาะ
ครับเพราะว่าย้านเพิ่นเกี่ยวบ่ทันเพราะว่ามันสิมาซื้อเรื่อยๆอยู่แหม
หมายถึงว่าจังได
บ่ถึงว่ามันสิแก่ก่อนแหม
เอาถุงละร้อยสามถุงบ่
ถุงละร้อยมันได้มันได้จั่งใดก็ได้ห้าสิบหน่วยบ่
มันสิได้อยู่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าถ้าสามสามถุงอ่ะ
เจ็ดสิบห้า
แม่น
เอาเอาเอาถุงละร้อยล่ะครับถุงละร้อยขายดีบ่ครับ
มันอยากเงียบอยู่ค่ะ คนก็ย้านโรคเนาะ
ยาเจือดน้ำสองห่อครับโอ้ยยายเราฟังหมอลำแม่ท้องแปนนี่นะครับขาประจำครับพี่น้องมาซื้อบักหมากกับพลูไปฝากย่ากับยายซื้อไปฝากเพิ่นตลอดล่ะประจำครับเพราะว่ามันอ่าช่วงนี้บักหมากก็อึดบักหมากก็แพงพี่น้องสี่หน่วยซาวอะแต่ว่าพี่เลาก็ใจดีซื้อยามใดเลาก็ลดให้ซื้อยามใดเลาก็แถมให้ยามนั้นก็เลยกลายเป็นขาประจำเลย <laughs> เพราะว่ามาซื้อดูนะครับ มาซื้อประจำ ตรงนี้เป็นตลาดทุ่งนาทองกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง หลายอย่างครับ โอ้
เอายาจืดเท่าไหร่ก็ค่ะ
ยาจืดสองห่อครับ
คือบอกสามห่อหาสี่มันห่อละเก้า
สามห่อห้าสิบบ่เอาสามห่อห้าสิบก็ได้สนอง
แม่น
แถมให้ผมไปบอกหมากซุมันหล่น
เดี๋ยวจะซื้อให้ตั้งหาก
บักอ่า แกงคูนเพิ่นก็มีอยู่นะครับ เอ่อมีบ่ล่ะวะ เอาอ่อน แกงคูนก็สามถุงห้าสิบบ่
ได้ค่ะ
เอาเอาสามถุงครับ เฮ็ดเป็นสามพูดคือเก่าล่ะ
เดี๋ยวหนูแบ่งให้เดี๋ยวหนูแบ่งเป็นชุดให้
คือบ่ ครับ ส่วนผู้ก็มีอยู่นะครับเพราะว่ายายกับย่าเพิ่นก็ปลูกไว้อยู่ ก็บ่มีแต่บักหมากนี่ล่ะ พอได้ผู้เฒ่าเพิ่นเคี้ยวเนาะ ขาดบ่ได้เด้ผู้เฒ่าเคี้ยว เคี้ยวเพิ่นติดเพิ่นติดคักผู้เฒ่าเพิ่นเคี้ยวหมาก ของมักเพิ่น คันซื้อไปฝากนี่โอ๊ยดีใจคือหยังผู้เฒ่า อันนี้ปูนเราเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดเอาเองบ่ครับนี่ผสมเองบ่
บอค่ะซื้อมาค่ะ
อ๋อซื้อมาแต่ว่ากำลังให้
โคราช
กำลังแพ็กถุงแม่นบ่
แมนจ้ะ สามร้อย สี่ร้อยค่ะทั้งหมด
สี่ร้อย
เฮ็ดเองบ่ได้ดอกมันต้องเป็นหินเผาๆอยู่โคราช
อ๋อ
ถ้าสมัยตะกี้เขาเจ้าเอาเปลือกหอยเผา
เปลือกหอยเปลือกหอยแครงกันบ่
แม่นค่ะ
ครับ ได้ยินว่าเพิ่นว่า
ขอบคุณค่ะ
ดีครับ วันนี้ก็ได้ซื้อผลไม้ไปฝากแม่กัน เลามักกินหมากไม้ แม่ผมนั่นเลาบ่ค่อยกินข้าวเดะกินแต่ผลไม้ กินผลไม้แทนข้าว กับเอาไปฝากเด็กน้อยนำ นี่ครับส้มเขียวหวานนี่หวานบ่แม่
หวานนี่จ้าใส่น้ำผึ้งค่ะ
อย่าว่าเด้อหวานตา
หวานอีหลี
หวานอีหลี <laughs> เอาให้ผมแน่เอาเอาเอาสองโลครับ
<laughs>
องุ่นองุ่นโลเท่าไหร่ครับโลละร้อยพุ่นบ่
ไรเม็ดโลละร้อยอันนี้โลแปดสิบ
องุ่นโลหนึ่งครับ เอาข้าวปุ้นไปกินน้ำบ่ข้าวปุ้น
นอนได้กินทั้งสองอย่างบอก เพิ่มกะทิกับบ่กะทิเนาะ
ข้าวปุ้นให้จักชุดนะครับ
ค่ะ เอาน้ำยาอะไรคะ
เอาน้ำยาปลาครับผม
ชุดเล็กยี่สิบบาทเนาะ
เอาเอาไอ้ชุดใหญ่ไอ้ชุดเล็กสองชุดก็ได้ครับ ชุดเล็กสองชุด แม่ค้าแม่ขายเฮา หลายคัก ตลาดทุ่งนาทองเป็นตลาดที่ใหญ่ ตลาดที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เท่าไรละแม่บัด
ร้อยเจ็ดสิบจ้ะ
ร้อยเจ็ดสิบ
จ้า
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ผัดซี่บดชามจ้ะ ไอ้ย
โอ้แม่
เดี๋ยวเอาเองดอกค่ะ
เพิ่นอยากเพิ่นอยากแถมบ่นี่คือหน่อยนี่ฮะ
เดี๋ยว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 เองดอกเดี๋ยวจะครบเนี่ย ถอนมาแม่ ปฏิเหยียบแล้วเลย เดี๋ยวนะจ้าเดี๋ยวนะจ้าขอเวลาเนอะ
ว่ามี
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เมื่อผมท่าถือของก็ถือกล่อง เอาให้ผมอีกจักจักสามสิบบาทให้มันเป็นสองร้อยนะครับบักบักสมแม่นครับ
อันนี้นะ
หวานอยู่เด้เนาะครับ
หวานดีจ้า มันจะหวานอมเปรี้ยวไหมจ้าเพราะแม่นหวานจืด
สองชุดเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทค่ะ
นี่ ขนมจีนร้านนี้อร่อยมากนะครับน้ำยาป่า
หกสิบบาทนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ คร
ไหวไหมคะ ขัอบคุณนะคะ
บ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ของแม่เท่าใดก็สองร้อยเนาะ
สองร้อยพอดีค่ะ ไม่รู้หนูจะลดนะ
โอเค นะครับเดี๋ยวผมจกเงินให้เพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องผมก็สิลงคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับอ่า เดี๋ยวผมสิลงคลิปไปเพียงแค่นี้ก็แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ